大家好สวัสดีนะคะทุกๆคน วันนี้ก็มาเจอเจอกับเหล่าซือมิ้งเหมือนเดิมในรายวิชาภาษาจีนนะคะ แต่สิ่งที่ไม่เหมือนเดิม เอ๊ะ คืออะไรนั้น อ๋อ ก็คือรูปร่างหน้าตาของเหล่าซือก็ช่างที่จะอ่อนแอนอรชรนะคะ วันนี้เรามาในธีมจีนโบราณนะคะ แต่ก็ไม่ต้องแปลกใจนะคะ เหล่าซือแค่เดินผ่านกล้องนะลูก เหล่าซือก็ได้รูปร่างหน้าตาแบบนี้นะคะลูก อ่า โอเค สวยเพราะกล้องนะคะ อ่ะ โอเค สำหรับวันนี้นะคะ เราก็มาเข้าสู่เนื้อหาสาระของเราดีกว่าเนาะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ยังอยู่ในหัวข้อของฮั่นจื้อนะคะ หรือว่าอักษรจีนนะคะ วันนี้เรายังจะมาทบทวนในเรื่องของอักษรจีนหรือว่าฮั่นจื้อกันนะลูก อ่ะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราซื้อก็อธิบายไปแล้วเนาะในส่วนของฮั่นจื้อนี้ หรือว่าอักษรจีนเนี่ย ถ้าเราอยากจะรู้ว่าไอ้ตัว ภาษาจีนที่มันเขียนเยอะๆเนี่ย หลายๆตัวเนี่ย อ่ะ หยิกๆหลายๆเส้นเนี่ย มันต้องเริ่มจากไหน อ่า ซึ่งเราซื้อก็บอกไปแล้วเนาะว่าการที่เราจะเรียนภาษาจีนนะคะ อักษรจีนนะคะ ทำความรู้จักกับภาษาจีนตัวอักษรจีนเนี่ย เราก็ต้องเริ่มจากลำดับขีดใช่ไหมคะ ซึ่ง ก็ยังบอกอีกแล้วว่าลำดับขีดในภาษาจีนนี้มันก็มีชื่อเรียกและความหมายที่แตกต่างกัน และเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราก็เรียนเส้น อักษรจีนคือเส้นนี้นะคะ ต้านเหรินผางนะคะ เราซื้อก็ สอนอธิบายไปแล้วเนาะว่าต้านเหรินผางเนี่ย เป็นอักษรข้างนะคะที่เกี่ยวกับคนเนาะ ถ้าหากว่าเราเห็น เห็นภาพนี้นะคะที่มันอยู่ในตัวอักษรจีนนะคะ เราสามารถเดาได้เลยว่า ต้องเกี่ยวกับคน หรือว่าสิ่งของการกระทำพฤติกรรมที่เกี่ยวกับคนนะคะ และเราซื้อก็ได้อธิบายไปเมื่อคลิปที่แล้วใช่ไหมว่าไอ้เส้นของต้านเหรินผางเนี่ยมันจะอยู่ทางด้านซ้ายนะคะของอักษรจีนนะลูก ก็เป็นส่วนหนึ่งเป็นส่วนประกอบของตัวอักษรจีนนั่นแหละ แต่ว่าเส้นเส้นต้านเหรินผางเนี่ยจะอยู่ฝั่งด้านซ้ายมือนะคะ อ่า จะเป็นขีดแรกที่เราจะเริ่มเขียนกันก่อนนะคะ คือเส้นต้านเหรินผาง อ่ะ อย่างเช่นนะคะ ตัวอย่าง ของคำศัพท์ที่เราซื้อยกตัวอย่างมาให้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ คือคำนี้นะคะ คือคำว่าหนีนะคะ อ่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราซื้อก็จะพานักเรียนทบทวนคลิป เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ อ่ะ ดังนั้นเนาะ อ่ะ พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมกันแล้ว ย้อนกลับไปดูในคลิปที่แล้วกันเลยนะคะ ไป อ่าสังเกตเลยใช่ไหมคะลูกด้านซ้ายมือของเรานะจะมีเส้นอะไรคะ 单人旁ใช่ไหมคะอ่าและบวกกับตัวที่เราซื้อวงกลมนะคะตัวนี้นะลูกอ่านออกเสียงว่าเอ๋อนะคะที่มีความหมายว่าคุณนะคะอ่ามาสรุปพร้อมกันเลยนะคะคำว่าหนีเนี่ยมันมีเส้นอะไรบ้างก็คือเส้น单人旁นะคะบวกกับเส้นเอ๋อนะคะที่แปลว่า คุณนั่นเองนะคะเราก็จะได้รูปร่างหน้าตาแบบนี้นะคะหนีแปลว่าคุณเนาะอ่าแต่ถ้าหากว่า เราเพิ่มอีกหนึ่งตัวเข้าไปนะคือคำว่าซินนะลูกซินที่แปลว่าหัวใจนะคะลงไปข้างล่างนะคะก็จะมีความหมายว่าหนินนะอ่ะมาดูรูปภาพกันเลยนะคะอ่านี่นะคะลักษณะการเขียนนะลูกไอตัวข้างบนนั้นคือคำว่าหนีที่แปลว่าคุณใช่ไหมและเราซื้อได้เพิ่มอีกหนึ่งตัวเข้าไปนะคะที่อ่านออกว่าซินนะคะซินที่แปลว่าหัวใจนะคะเพิ่มลงข้างล่างนั้นนะคะเราก็จะอ่านคำนี้ว่าหนินนะคะหนินนะคะหนินแปลว่า คุณหรือว่าท่านนะคะซึ่งเป็นคำที่สุภาพนะคะคำคำนี้นะลูกเราซื้อเคยอธิบายไปแล้วนะคะว่าคำนี้เราจะใช้กับผู้ใหญ่นะคะผู้ที่มีอาวุโสกว่าเนาะ อ่ะและอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะลูกที่เราซื้อได้หยิบยกมาให้นะคะคำคำนี้อ่ะมีความหมายว่ายังไงคะ อ่ะคำนี้มีความหมายว่าเขาถูกต้องไหมแต่ว่าใช้กับเขาผู้หญิงหรือผู้ชายลูก อ่าเขาผู้ชายนะคะเก่งมากคำคำนี้นะคะคำนี้อ่านออกเสียงว่าท่านะคะท่าเขาผู้ชายซึ่งมีเส้นของ 单人旁นะคะสังเกตได้ฝั่งซ้ายมือเนาะอ่าซึ่งเราซื้อก็บอกไว้ก่อนหน้านี้ก็คือ 单人旁เส้นของ 单人旁จะอยู่ซ้ายมือเสมอนะคะ แต่ทางขวามือนั้นนะคะมาจากคำว่าเหย่นะคะเหย่คำนี้นะลูกมีความหมายว่าก็นะคะอ่ะ 单人旁กับคำว่าเหย่มารวมกันดังนั้นคำนี้อ่านออกเสียงว่าทานะคะอ่ะทาที่มีความหมายว่าเขาผู้ชาย และสำหรับสัปดาห์ที่แล้วเนาะเราก็ทบทวนในเรื่องของ พินอินแล้วก็ฮั่นจื้อแล้วแหละว่าพินอินกับฮั่นจื้อเนี่ยมันมีองค์ประกอบอะไรยังไงที่แตกต่างกันยังไงบ้างนะคะเอามาดูซิว่าพินอินเนี่ย มันมีองค์ประกอบอะไรบ้างจำได้ขึ้นใจหรือยังคะลูกเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราซื้อทบทวนให้นะคะวันนี้เราก็มาทบทวนอีกรอบนะคะว่าองค์ประกอบของพินอินเลยก็คือพยัญชนะนะคะสระแล้วก็วรรณยุกต์นะคะ และในส่วนของพินอินวันนี้เนาะที่เราซื้อมาทบทวนก็เป็นพินอินของสัปดาห์ที่แล้วเหมือนกันนะคะ เป็นการทบทวนพินอินตัวคำศัพท์ที่คำว่าหนีนะคะอ่ะมาดูเลยคำว่าหนีนะลูกหนีต้องขึ้นต้นด้วยพยัญชนะตัวไหนคะ ตัวเนอถูกต้องไหมคะอ่ะเนอแล้วก็สระอะไรคะสระอีใช่ไหมอ่ะสะกดยังไงมาสะกดไปพร้อมๆกันกับเหล่าซือเลยนะคะเนออีหนี เนออีหนี อ่ะทำไมเหล่าซือถึงสะกดว่าเนออีหนีเพราะว่าอะไรคะสังเกตเห็นไหมลูกว่า หนีคือเสียงวรรณยุกต์เชิงเตี้ยวที่เท่าไหร่คะ ที่สามนะคะดังนั้นเหล่าซือก็ผันเสียงเลยเนาะเพื่อแบบอ่านให้มันง่ายๆอ่ะเออไม่ต้องมาแบบไล่เสียงถ้าสึกถ้าเกิดว่าเรางงนะคะเราก็สามารถไล่เสียงได้นะคะอย่างเช่น นี่หนีหนีนี่นะคะเราก็ลองเทียบเสียงดูได้เนาะแต่ถ้าหากว่าเราชำนาญแล้วแม่นเสียงวรรณยุกต์แล้วเราสามารถสะกดแบบนี้ได้เลยนะคะ เอามาดูอีกตัวหนึ่งนะคะคำนี้นะลูกคำนี้ที่แปลว่าท่านถูกต้องไหมที่แปลว่าท่านหรือว่าคุณนั่นแหละเนาะอ่ามีตัวอะไรบ้างคะอ่าแน่นอนคล้ายกันเลยนะคะมีตัวเนอขึ้นก่อนนะคะแต่ว่าสระ เป็นสระผสมนะคะคือสระอินเนาะอ่าสระอินอ่ะมาลองสะกดนะคะดูว่าเสียงมันคือเสียงเสียงที่เท่าไหร่เสียงที่สามถูกต้องไหมอ่าสะกดพร้อมกันกับเหล่าซือเลยนะคะทริคเหมือนเดิมนะคะสะกดพันเสียงเลยนะคะไม่ต้องมาไล่เสียงเนาะอ่ามาเลยหนึ่งสองสาม เน อินนิน นะคะเนอินนินอ่ะเก่งมากอ่ะอันนี้ก็เป็นเทคนิคนะคะในการอ่านออกเสียงเนาะอ่ะยังไงก็จำไปทบทวนบ้างแล้วกันเนาะสำหรับคนที่ชื่นชอบนะคะ และในส่วนขององค์ประกอบของฮั่นจื้อนั้นนะลูกก็คือลำดับขีดถูกต้องไหมคะซึ่งวันนี้เราซื้อก็ยกตัวอย่างมาให้หนึ่งตัวอย่างนะคะพร้อมกับคำศัพท์นะคะในเส้นของต้านเหรินผางเนาะที่เราเรียนไปนะคะซึ่งใน คลิปต่อไปเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับลำดับขีดเส้นอื่นๆกันเนาะอ่า และสำหรับวันนี้นะคะลูกยังไม่จบเพียงแค่นี้นะคะเพราะว่าท้ายบทเรามีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำด้วยนะคะในหนังสือนะสำหรับคนที่มีหนังสือถ้าพร้อมกันแล้วไปไปลองทบทวนกันก่อน และต่อมานะคะเราซือจะพานักเรียนมาทบทวนเชิงสือนะคะซึ่ง เราซื้อให้ความสำคัญมากเหมือนกันนะคะ ในส่วนของเชิงสือนี้นะคะ ซึ่งก่อนหน้าก็เคยอธิบายไปแล้วนะคะ ถ้าหากว่าเราสามารถท่องจำคำศัพท์ได้นะคะ เราก็สามารถต่อยอดในการพูดบทสนทนาภาษาจีนได้นะคะอามาดูคำศัพท์คำแรกกันเลยดีกว่านะคะ อ่านให้เหล่าซือชื่นใจหน่อยได้ไหมลูก อ่านให้คุณพ่อคุณแม่ที่นั่งอยู่ข้างๆหนูอ่ะชื่นใจหน่อยได้ไหมลูกว่าเออเหล่าซือสอนแล้วโอ้โหหนูอ่านได้อ่ะเออไหนลองแสดงศักยภาพสิลูกอ่าอ่ามาดูนะคะคำนี้เห็นใช่ไหมลูกว่ามันคือรูปภาพของอะไรเอ่ยใครบอกว่ายางลบอ๋อถูกต้องค่ะ <laughs> ยางลบอ๋อเหล่าซือก็ยางลบในภาษาจีนออกเสียงว่ายังไงคะลูกอ่าเสี่ยงผีใช่ไหมคะอ่าสะกดยังไงเอ่ยพินอินตัวหน้าคือตัวอะไรคะตัว C ถูกต้องไหมแล้วก็สระผสมคือสระเอียงนะคะอ่าบวกกับอ่าเสียงวรรณยุกต์เสียงที่สี่ใช่ไหมคะตัวหน้าเสี่ยงคำว่าเสี่ยงซีเอียงเสี่ยงนะคะซีเอียงเสี่ยงพัวอีผีนะคะเสี่ยงผีเนาะอ่าโอเคป้าไปดูคำต่อไปกันเลยและคำต่อมานะคะลูกคำนี้นะคะดูจากรูปภาพแล้วนักเรียนคิดว่าอะไรคะลูกขาอ่าหนังสือถูกต้องไหมคะมีใครเห็นเป็นอย่างอื่นไหมคะหนังสือนะลูกอ่าหนังสือในภาษาจีนออกเสียงว่ายังไงคะชูใช่ไหมเก่งมากค่ะชูนะคะอ่าชูคำนี้สะกดยังไงคะลูกเราซื้อสอนไปแล้วในการสะกดคำนะคะชูมีตัวอะไรคะตัวชื่อใช่ไหมคะชื่อใช่ไหมคะตัวที่เป็นตัว h กับตัว h ที่เราคุ้นเคยในภาษาอังกฤษนะคะแต่ตัวนี้ในภาษาจีนนะคะออกเสียงว่าชื่อนะคะอ่าแล้วก็มีสระอะไรคะข้างหลังสระอูใช่ไหมคะพร้อมกับเสียงวรรณยุกต์เสียงที่หนึ่งนะคะเราสะกดยังไงคะชื่ออูชูนะคะชื่ออูชูนะคะอ่าคำนี้ออกเสียงว่าชูอ่าเก่งมากใครอ่านตามเหล่าซื้อเมื่อกี้ขอให้เรียนเก่งๆนะคะไม่สอบตกสักวิชานะคะสาธุเพียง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  <laughs> อ่ะมาดูคำต่อมานะคะคำนี้นะคะลูกอ่านออกเสียงว่าอะไรคะ ก้างปีนะคะ ก้างปีแปลว่าอะไรคะ อ่า ปากกาถูกต้องไหม เก่งมาก อ่า ก้างปีสะกดยังไงคะ อ่า มาสะกดไปพร้อมๆกันกับเหล่าซือเลยนะ เกอังกัง ปัวอีปี กังปีนะคะ โอเค มา มาดูตัวต่อมากันเลย อ่า คำนี้นะคะ ดินสอใช่ไหมลูก ดินสอในภาษาจีนออกเสียงว่า เชียนปี เชียนปีนะคะ อ่า มาสะกดไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ชีเอียนเชียน ปัวอีปี เชียนปีนะคะ เชียนปี แปลว่าดินสอนะลูก อ่ะ ต่อมามาดูอีกหนึ่งคำนะคะ คำนี้คำสุดท้ายแล้ว คำนี้แปลว่า ลิควิด หรือว่าน้ำยา อ่า น้ำยาลบคำผิดนะคะ อ่า คำนี้อ่านออกเสียงว่ายังไงลูก ถูก่ายเย่นะคะ ถูก่ายเย่ อ่ะ สะกดไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เธออูถู เกอไอก่าย อีเอเย่นะคะ อ่า และสำหรับวันนี้นะคะ นักเรียนเหล่าซือก็จะพานักเรียนมาทำแบบฝึกหัดท้ายบทกันเหมือนเดิมนะคะ อ่า ใครมีหนังสือเตรียมหนังสือให้เรียบร้อยนะคะ ใครไม่มีหนังสือเตรียมดินสอปากไอสมุดให้เรียบร้อยนะคะลูก อ่ะดูนะคะ ดูตามโจทย์เหล่าซือเลยนะคะ ให้นักเรียนเปิดหน้าที่ สี่สิบแปด นะคะลูก อ่า แล้วก็จะเห็นรูปร่างหน้าตาประมาณนี้นะคะ งงไหม เอ๊ะ มันคืออะไรนะ มา เราจะมาอธิบายให้ฟังนะคะ อ่า ไอวงกลมนะคะ ที่เขียนเครื่องหมายถูกกับเครื่องหมายผิดนะคะ นั้นมีความหมายว่ามีกับไม่มีนะคะ มีในภาษาจีนเรียกว่าหยอนะคะ ไม่มีออกเสียงว่าไม่หยอ
สำหรับวันนี้นะคะก็เหมือนเดิมนะลูก เราซื้อก็จะมาทำให้นักเรียนดูเป็นตัวอย่างหนึ่งข้อนะคะะดูข้อสี่นะคะลูก ก่อนที่เราจะไปเรียงคำศัพท์ให้ถูกต้องนั้น เราก็ต้องรู้ความหมายกันก่อนนะคะอ่ะดูนะคะว่ามันมีรูปอะไรบ้าง ปากกากับดินสอใช่ไหมคะ ในส่วนของปากกานะคะ ปากกาคือเครื่องหมายกากบาทนะคะ เครื่องหมายผิดก็คือว่าไม่มีใช่ไหม ส่วนดินสอนั้นเครื่องหมายถูกแปลว่ามี มีที่แปลว่าหยอนะคะ ดังนั้นนะลูก อ่ะ เหล่าซือก็ได้ความหมายนะคะ แปลเป็นภาษาไทยกันก่อนเลยนะคะ คือฉันไม่มีปากกา ฉันมีดินสอ อ่ะ เรามาดูว่า มาดูคำศัพท์ต่อไปนะคะว่าฉันไม่มี เรารู้แล้วว่าฉันไม่มี เราต้องพูดว่า我没有ใช่ไหมคะ ไปดูคำศัพท์ว่าปากกาเนี่ยมันคืออะไรนะคะ ปากกาก็คือก้างปีนะคะ ส่วนดินสอนั้นคือเชียนปีนะคะ ดังนั้นประโยคที่สมบูรณ์แบบเราก็จะได้我没有钢笔我有铅笔นะคะ ฉันมีปากกา ฉันไม่มีดินสอนะคะอ่ะและข้ออื่นๆนักเรียนก็ลองทำดูและกันนะคะ และในส่วนนี้ก็เป็นคำศัพท์นะคะ ที่เราซื้อแปลไว้ให้นะคะลูก และอีกข้อที่เหลือนั้นนะคะ นักเรียนก็ลองทำดูนะคะอ่าสำหรับคำศัพท์นะคะ เราซื้อก็แปลให้แล้วนะคะ เป็นคำศัพท์เพิ่มเติมเนาะ และก่อนหน้านะคะ เราซื้อก็พาทบทวนไปแล้วนะคะ คำศัพท์คำนี้นะคะ คำศัพท์เหล่านี้คือมันอยู่ในคลิปที่แล้วด้วยนะคะ แล้วสำหรับคลิปนี้เราซื้อก็เอามาทบทวนให้ด้วยนะคะ โอเคนะคะ วันนี้ก็ถึงคลิปสไลด์สุดท้ายแล้วเนาะ วันนี้ก็อย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่ตัวเองให้เรียบร้อยใน Google Classroom เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็สแกน คิว อาร์ Code ส่งงานครูได้เลยนะคะ โอเค และในส่วนของคำศัพท์วันนี้นะลูก ยังไงก็อย่าลืมทบทวนอีกรอบนะคะ เพราะว่าอาจจะมีออกข้อสอบด้วยนะคะ ยังไงก็สู้ๆแล้วกันนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปจ้า